ครับ ต่อไปเป็นการตั้งล็อกความเร็วของตัวรถนะครับ วิธีการตั้งนะครับ ให้กดเมนู เข้ามาที่หน้าจอนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Eco ค้างไว้ เราจะถามหา Password Manager นะครับ Password ก็คือ 0000 4 ตัว 0 โอเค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  มันจะเข้ามาที่ Management หน้าจอ Management นะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ Speed Limit Speed Limit นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก ความเร็วที่เราต้องการล็อกให้กับตัวรถนะครับ ตั้งแต่ 2 ถึง 13 กิโลเมตรชั่วโมง สมมุติเราจะล็อกไว้ที่ 10 ให้รถวิ่งได้แค่ 10 นะครับ โดยที่ไม่ต้องกดเต่านะครับ กดโอเค เราได้เสียงปี๊บ เสร็จแล้วปิดสวิตช์ Key Off และ Key On ครับ เห็นไหมครับ หน้าจอ จะขึ้นเป็นตัวเต่าที่ตัวเต่า 10 โดยที่เรายังไม่ได้กดเต่านะครับ นี่คือความเร็วถูกล็อกไว้ที่ 10 นะครับ ถ้าเรากดเต่าความเร็วก็จะถูกล็อกของ speed เต่าไว้ที่ 5 กดอีกทีหนึ่งก็คือความเร็วที่เราล็อกไว้ก็คือ 10 นะครับ ต้องการ แก้ต้องการเลิกการล็อก ความเร็วเหมือนกันนะครับ กดปุ่ม โอเค นะครับ เจอหน้านี้กดปุ่ม Eco ค้างไว้ ใส่ password 0000มาเลือกที่ Speed Limit กดโอเค ปรับแก้ลงมานะครับ หรือไม่ต้องการล็อกรถและไม่ต้องการล็อกความเร็วรถก็มาเป็น 0นะครับ กดโอเค สัญญาณปี๊บเด้งกลับมาที่หน้าจอหลักก็ปิดสวิตช์ Key Off Key On นะครับ เห็นหายไปแล้วเนาะแต่ว่า ตัวล็อกความเร็วหายไปแล้ว แต่เต่ายังอยู่ก็คือ 5 นะครับ กดเต่าคือความเร็วปกติ 16 ถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ